ออกอาการตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยนะคะสำหรับน้อง ๆ นักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 5 กับกิจกรรมแรกที่ทั้ง 16 คนจะต้องมาโพสท่าเก๋ๆ โชว์ความสวยหล่อให้พี่ ๆ ตากล้องได้แชะภาพ เพื่อทำโปสเตอร์สื่อโฆษณาโปรโมท True Academy Fantasia Season 5 นี้ค่ะ ที่สำคัญก็จะได้ลงปก True Magazine อีกด้วย แม้เห็นจากลีลาการโพสต์แล้วเนี่ยนึกว่ามืออาชีพมาเองเลยนะคะ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าก็สนุกดีอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานชิ้นแรกของพวกเราเลย
ก็พยายามเตรียมใจครับ <laughs> ว่าเราจะต้องเจอโจทย์แต่ละวีคที่จะต้องยากแน่นอน แล้วก็เตรียมรับกับ ความกดดันเนอะ ต่างๆมากมายครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่แน่นอน
ไม่ใช่แค่กิจกรรมต่างๆ ในคลาสเรียนที่น้องๆ จะต้องเตรียมรับมือนะคะ แต่รวมไปถึงการที่เตรียมตัวเพื่อเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านแมกโนเลีย กับเหล่านักล่าฝันด้วยกัน ในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้เราก็ทำความรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นครับ ก็เข้าไปจะได้แบบ มีอะไรจะได้คุยกันได้สบายใจครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมโหวตพวกเรานะคะ มีตั้ง 16 วีก็รักใครชอบใครก็อย่าลืมโหวตกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
แค่ก้าวแรกนะคะ ก็ดูน้องๆจะสนุกสนานกันไม่น้อยเลยล่ะค่ะ และในวันนี้น้องๆก็จะไปถ่ายทำวิดีโอคลิปนะคะ เพื่อใช้ในการโปรโมทที่เว็บไซต์ trueaf.truelife.com นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหน True Insight ไม่พลาดเก็บมาฝากกันอีกแน่นอน